ครับสวัสดีครับผมสมภพ นาบุตร เป็นผู้ประสานงานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวหอมมะลิเพชรทุ่งกุลาร้องไห้ บ้านน้อยพัฒนาหมู่ที่ 9 ตำบลดงข้างใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วิสาหกิจ ชุมชนของเรานะครับใช้แบรนด์ในการทำการตลาดว่าเพชรทุ่งนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของเพชรทุ่งก็คือ เป็น วิสาหกิจที่ พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับก็เปรียบเสมือนอัญมณีแห่งผืนนาเมืองเกตข้าวเพชรทุ่งกุลาร้องไห้ เพราะว่า ตัวเพชรนี้ก็คือข้าวหอมมะลินะครับก็เปรียบเสมือนอัญมณี ที่อยู่ในท้องทุ่ง มีชื่อเสียงระดับโลกมีคนรู้จักกันทั่วโลกนะครับแล้วก็ เป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดในการพัฒนาเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ สินค้าก็คือข้าวหอมมะลิ นะครับ สายพันธุ์ขาวดอกมะลิ105และกข15การ ก่อกำเนิดของกลุ่มเพชรทุ่งนะครับก็คือเราเจอปัญหา ราคาข้าวตกต่ำปี 2557 นะครับแล้วก็ชาวบ้านได้เกิดการพูดคุยกัน ราคาข้าวเปลือกตกต่ำราคาข้าวสารทำไมราคาสูงอยู่ แล้วก็ ในห้างราคาไม่ตกเลยเราก็เลยคิดว่าเราผลิต เป็นข้าวเปลือกขายอย่างเดียวมันราคา ถูกกดถูก ตลาดส่วนใหญ่เขากำหนดราคาแต่ทีนี้เรามาแปรรูปนะครับในการซื้อโรงสีของกลุ่มเพื่อพัฒนา เราก็ ตัวข้าวที่แปรรูปเป็นทั้งข้าวขาวและข้าวกล้องนะครับทีนี้ก็จะมี จากการแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับจำหน่าย เราก็มีข้าวหักข้าวท่อนนะครับทีนี้ก็เอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป เพราะ พืชผลทางการเกษตรทุกวันนี้นะครับยิ่ง ในช่วง การระบาดของโควิดนะครับก็ทำให้ ทั้งปัญหาทั้งผู้ส่งออกที่ส่งออกไม่ได้ราคาข้าวตกต่ำ แต่ทีนี้เราทำยังไงครับที่เราจะ ทั้งสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างความมั่นคง ทางด้านอาหารให้กับชุมชน เราก็เลยว่าเรามีวัตถุดิบที่เป็นข้าวต้นทุนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราเอาไปขายราคาตกต่ำราคา ไม่ได้ ตามที่ เกษตรกรคาดหวังนะครับแต่ว่าในการแปรรูปมันเป็นการเพิ่มมูลค่า ให้กับข้าว ที่จะไปช่วย ในเรื่องราคาตกต่ำเพราะว่าเราไม่ได้ขายเป็นแค่ข้าวเปลือกเราไม่ได้ขายเป็นแค่ ล็อตใหญ่ๆแต่ตัวนี้เราเอามาพัฒนาและต่อยอดที่จะทำ เป็นอาชีพให้กับ เกษตรกรและสมาชิกได้ ร่วมกันนะครับพัฒนาและสร้างอาชีพให้มั่นคงแล้วก็ ไม่ต้องไปขายแรงงานใน ต่างพื้นที่ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ ครอบครัวได้อยู่ร่วมกันแล้วก็สร้างความอบอุ่น ในชุมชนเป็นการสร้างเศรษฐกิจ ฐานรากของชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง ในพื้นที่เขตทุ่งกุลาร้องไห้ของเรานะครับเป็นพื้นที่นาน้ำฝนนะครับเราไม่สามารถที่จะกำหนด ความต้องการน้ำที่เราต้องการได้ในระยะเวลาเพราะว่าเราต้องใช้น้ำฝนอย่างเดียวนะครับบางปี น้ำมากก็เกิดน้ำท่วมนะครับแต่ส่วนมากในพื้นที่ เขตทุ่งกุลาร้องไห้ของเราเนี่ยจะประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงนะครับฝนแล้ง ตัวนี้กว่าจะได้ข้าวนะครับที่ เราปลูกเพาะปลูกกันแต่ละปีนะครับต้องมาลุ้นว่าสภาพอากาศนะครับจะเอื้ออำนวยไหมแหล่งน้ำตามธรรมชาติหรือว่าสายน้ำที่จะมาต่อเติมในพื้นที่ ก็ไม่มีนะครับเพราะว่ารอเป็นนาน้ำฝนแล้วก็ความฝนทิ้งช่วงจะทำให้ผลผลิตเสียหายแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตตามที่คาดหวังไว้นะครับกว่าจะได้ข้าวมา แต่ละปีชาวนาก็ต้องคาดหวังกับ ธรรมชาตินะครับเพราะว่าต้นทุนตรงนี้เราไม่มีน้ำต้นทุนที่จะมา เพิ่ม ผลผลิตให้ได้ นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ ข้าวที่เราได้เนี่ยก็เลยเป็น ต้นทุนที่สูงนะครับที่จะมา เป็นข้าวใน ปลายฤดูที่เราเก็บเกี่ยว บางปีก็ถ้าน้ำหลากนะครับก็จะท่วมแล้วก็เสียหายมาก บางปีฝนทิ้งช่วงก็เกิดปัญหา ข้าวล้มตายแล้งอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลเสียให้กับพื้นที่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ของเราครับ